ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ย้อนชมชุดซีทรูเว้าลึก ดา เอ็นโดรฟิน ที่แย่งซีนนางงามบนเวที MUT สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่าฮือฮาเป็นอย่างมากสำหรับนักร้องสาวเสียงส่งพลัง ดา เอ็นโดรฟิน ที่งานนี้เจ้าตัวนั้นได้ถูกรับเชิญขึ้นมาโชว์เสียงสุดเท่ มีพลังบนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ในรอบตัดสิน ระหว่างที่เหล่านางงามนั้นเดินชุดราตรีเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยสาวดา เอ็นโดรฟินนั้นปรากฏตัวในชุดซีทรูสุดเซ็กซี่แหวกอก แถมเว้าลึกสุดๆ พร้อมมีตาขาวระยิบระยับ งานนี้นอกจากเธอจะแย่งซีนผู้นางงามประกวดแล้ว สาวดายังได้รับมงจากแฟนคลับ และคนดูทั่วประเทศไปแบบเต็มๆ